สวัสดีครับ ผมนาย Channawat Kaeokamkhae ครับ วันนี้ผมจะมาทำการทดลองใบงานที่ 12 ครับ การควบคุมเครื่องคัดแยกจดหมายครับ ครับ อันนี้คือ ladder ที่ผมเขียนไว้ครับ ครับ ต่อไปดูโปรแกรมซิมครับ ครับ เริ่มการทำงานโดย x1 ครับ เป็นสวิตช์สตาร์ท และ x10 x11 x2 และ x13 ครับ จำลองการทำงานของ detector sensor ที่ตรวจจับซองจดหมายว่าปลายทางอยู่สถานีไหน เมื่อเริ่มทำงานโดยกด S1 ครับ แล้วไฟจะแสดงมอเตอร์ขับสายพาน M5 ทำงานไฟ L2 จะสีเขียวจะติดครับ แล้วกด S2 ครับจำลองการทำงานของ detector sensor แสดงว่ามีจดหมายมาจนจร detector sensor จะทำงาน ถ้าเปิดเซนเซอร์ X10 จดหมายจะถูกส่งลงไปในช่องจดหมายที่ 1 ครับ ในกรณีเปิดสวิตช์ X11 จดหมายจะถูกส่งลงไปในช่องจดหมายช่องที่ 2 ครับ กรณีเปิดสวิตช์ X12 ครับ จดหมายจะถูกส่งลงไปในช่องจดหมายช่องที่ 3 ครับ กรณีเปิดสวิตช์ X13 ครับ จดหมายถูกส่งลงในช่องจดหมายช่องที่ 4 ครับ เสร็จแล้ว ครับขอจบการรายงานครับ